ลองนึกดูว่าปัจจุบันในมือถือของคุณมีแอปโซเชียลมีเดียทั้งหมดกี่แอป ระบายความในใจเล่าโมเมนต์สนุกตามติดข่าวคราวคนรู้จักด้วย Facebook ส่องชีวิตศิลปินที่โปรดปรานผ่าน Instagram อัปเดตประเด็นร้อน รถติดไฟไหม้การเมืองไทยใน Twitter เกาะเทรนด์ดัง ร้องเล่นเต้นโชว์บน TikTok ยังไม่นับสื่ออื่น ๆ ที่เข้าไปดูความเคลื่อนไหวเป็นประจำ เช่น ไลน์ Snapchat YouTube รวมถึงแอปน้องใหม่ Threads ที่ทำยอดสมัครพุ่ง สามสิบ ล้านบัญชีใน สิบแปด ชั่วโมง เพราะภาวะ FOMO Fear of Missing Out หรือกลัวตกกระแส
แต่ละแพลตฟอร์มอะมันมีมันมีธรรมชาติของมันอยู่ ตอนนี้ก็ก็มีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะเราเป็นคนตามเทรนด์เพราะเราชอบชอบไปศึกษาว่าเอ้ยเขาเขาสนใจอะไรกันอยู่ แล้วหนูรู้สึกว่าการที่เราโอเคเราเราเราตามเทรนด์อยู่ในระดับที่ว่าเพื่อที่ไปให้ได้รู้ว่าเขาทำอะไรกัน แล้วก็เราสามารถสร้างประโยชน์จากสิ่งนั้นได้หรือเปล่า สร้างสร้างเอ่อทำให้เราเป็นพื้นที่สื่อสารกับคนได้มากขึ้น คนคนในอีกรูปแบบหนึ่งมากขึ้น มันสามารถก่อประโยชน์อะไรจากตรงนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ามันถ้ามันก่อประโยชน์ได้อะไรเงี้ย หนูก็หนูก็โอเคไปต่อกับมัน หนูก็จะเลือกที่จะแชร์ไลฟ์สไตล์ในแต่ละแบบ เลือกให้เหมาะสมกับโซเชียลอะไร
ฟิลิปโป แมนเซอร์ ศาสตราจารย์ด้านสารสนเทศและวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยอินเดียนาบลูมิงตันให้ความเห็นว่า มนุษยชาติกำลังตกอยู่ในอาการ information overload หรือภาวะข้อมูลท่วมท้นโดยไม่รู้ตัว คล้ายการกินอาหารอย่างรวดเร็วจนย่อยไม่ทัน สิ่งที่ตามมาคือการสำลัก ติดคอ ท้องอืด จนร่างกายทำงานหนักและเกิดโรคภัยตามมา ข้อมูลที่ล้นทะลักมากไปไม่ได้ทำให้คนฉลาดขึ้น หากทำให้ศักยภาพการตัดสินใจด้อยลงจนตกเป็นเหยื่อของข้อมูลมั่วๆ ที่พรางตัวว่าเป็นข้อเท็จจริง
ตัวเลขการใช้งานแพลตฟอร์มเฉลี่ยของคนทั่วโลกอยู่ที่วันละประมาณ เจ็ดจุดห้า แพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมค่ะ ในมุมผู้ใช้อย่างเราก็ว่าเยอะแล้วนะ แต่ในมุมของผู้สร้างคอนเทนต์ content creator เยอะกว่าแน่นอนค่ะ จากเดิมที่ต้องคอยโพสต์วันละประมาณ สามถึงสี่ แพลตฟอร์ม จากปัจจุบันก็ต้องขยับเป็น ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด แพลตฟอร์ม แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังคงต้องคอยตอบคำถาม กดไลค์ กด love ปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจให้ครบถ้วนเหมือนเดิมด้วยล่ะค่ะ
เมื่อ digital marketing แบบ Omni Channel หรือเก็บหมดทุกแพลตฟอร์มเริ่มไปต่อไม่ไหว ล่าสุดจึงเริ่มเห็นข่าวหลายแบรนด์ดังระดับโลก เริ่มหยุดการมีตัวตนในสังคมออนไลน์บางแพลตฟอร์ม โดยให้สาเหตุว่าสื่อสังคมออนไลน์หลายแห่งกลายเป็นเครื่องมือของบริษัทที่ใช้อัลกอริทึมมากกว่าเป็นชุมชนของผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกันเหมือนในอดีต สอดคล้องกรณีแบรนด์เครื่องสำอางดังจากอังกฤษ ประกาศตัดขาด สี่ ช่องทางบนโลกโซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook Instagram TikTok และ Snapchat เดินหน้าเจาะตลาดแบบใกล้ชิดลูกค้าในโซนเครื่องสำอางมากขึ้น ผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของตัวเอง แม้คาดการณ์ว่าบริษัทอาจเสียผลประโยชน์มหาศาลจากการทำการตลาดแบบไม่ผ่านโซเชียลมีเดีย หากก็ยืนยันเช่นกันว่า ยุคนี้มากกว่ากำไรคือให้ความสำคัญกับผู้คน หลายธุรกิจจึงเริ่มกลับมามุ่งเน้นเฉพาะบางแพลตฟอร์มเป็นหลัก ไม่ได้สร้างตัวตนไปในทุกแพลตฟอร์มเหมือนในอดีต โซเชียลมีเดียทำให้ความสนใจสิ่งต่างๆของเราแคบลงไม่ใช่กว้างขึ้นอย่างที่เข้าใจ เพราะแพลตฟอร์มยืมมืออัลกอริทึมช่วยคัดกรองข้อมูล จัดลำดับความสำคัญและจำกัดให้ผู้ใช้สนใจสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเพียงไม่กี่อย่างอ้างอิงตามความชอบ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะนอกกระแส หรือเสี่ยงที่จะเป็นทฤษฎีสมคบคิดแค่ไหนก็ตาม ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน